The lucky number.
ครับเข้าสู่เบรกที่สองครับกับรายการ The Lucky Number นะฮะดำเนินรายการโดยผมครับอาจารย์อินจักรเวชครับนะฮะในช่วงนี้ครับเป็นช่วงของ The Lucky Wheel นะฮะแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าช่วง Lucky Wheel กันเดี๋ยวเราจะต่อกันเรื่องของการพยากรณ์นะฮะดวงรายสัปดาห์นี้กันนะครับเกี่ยวกับการขับขี่ของท่านผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะฮะช่องทางครับในการรับชมนะครับสองช่องทางนะฮะทาง Speed Channel ครับ True Vision เจ็ดสิบสองนะฮะแล้วก็ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สปีดแชนแนล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ แล้วก็ท่านใดครับที่มีเรื่องของปัญหาข้อสงสัยนะครับเรื่องดวงชะตาของท่านเกี่ยวกับทะเบียนรถล้วนๆเลยนะฮะสามารถส่งมาได้ครับที่ สี่แปดสอง เจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง นะฮะพิมพ์ เอส เอ็ม เอส ของท่านโดยพิมพ์ C นะครับแล้วเว้นวรรคนะฮะเลขทะเบียนพร้อมวันเดือนปีเกิดนะฮะแล้วก็ระบุชื่อท่านสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอขึ้นมาแล้วมีโอกาสเดี๋ยวผมจะรีบตอบให้ทันทีเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวช่วงสัปดาห์ช่วงสัปดาห์นี้ครับเราจะต่อกันนะครับของคนเกิดวันอังคารก่อนนะฮะ คนเกิดวันอังคารครับเรื่องของการขับขี่ของท่านนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ท่านจะมีเรื่องของการเจออุบัติเหตุหรือว่าการที่ไปกระแทกเฉี่ยวชนทำให้ค่อนข้างจะบุบสักนิดนึงเลยนะเป็นรายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าถ้าเกิดดีไม่ดีเนี่ยจะมีเรื่องของความบาดเจ็บด้วยนะครับก็ระมัดระวังกันสักนิดนึงแล้วกันโดยเฉพาะครับเวลาของช่วงกลางคืนในการขับขี่ช่วงนี้นะฮะถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับถ้าสัปดาห์นี้มีเรื่องของการสังสรรค์หรือว่าการอะไรที่จะต้องไปทำในช่วงข้ามไปแล้วอยากจะให้งดเว้นครับเลื่อนไปสัปดาห์หน้าได้สัปดาห์หน้าได้จะดีมากๆเลยนะฮะนิดนึงก็แล้วกันนะครับแต่ว่าเรื่องของการขับขี่ของท่านครับจะมีเรื่องข่าวดีมาอีกเรื่องนึงครับจะเป็นเรื่องของความรักนะฮะมีเกณฑ์ว่าจะได้ขับขี่รถเพื่อเรียกว่ามีเรื่องราวตรงนี้เข้ามานะครับก็ถ้าเกิดมี เกณฑ์ที่ว่าจะพาแฟนหรือว่าคนที่หมายปองอยู่ไปดินเนอร์ไปอะไรช่วงนี้ก็อย่ารีรอครับนะฮะแล้วก็คนที่เกิดวันพุธครับวันพุธช่วงนี้ครับเรื่องของการเดินทางท่านครับจะได้ได้โชคลาภนะฮะในระหว่างการขับขี่ด้วยเรียกว่าถ้าเกิดท่านมีเป้าหมายในการค้าขายหรือว่าติดต่อเจรจากับคนไกลๆหน่อยนะฮะมีโอกาสที่จะได้ผลบวกแล้วก็ข่าวดีสูงมากๆเลยนะฮะก็แนะนำกันแล้วกันว่าถ้าเกิดท่านทำงานประกอบอาชีพประเภทของเซลล์นะครับหรือว่ามีเรื่องของการจะติดต่อซื้อขายเป็นเชิงทรัพย์สินเนี่ย ในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะรีบเดินทางไปเจรจาจะดีที่สุดเลยนะครับอย่าโทรศัพท์ไปนะแต่ว่าเดินทางไปหาเลยจะดีกว่าครับ นะฮะและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของคนเกิดวันพุธนะฮะข่าวดีเรื่องสุดท้ายคือคุณมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สินใหม่ด้วยนะฮะอาจจะเป็นว่าในช่วงสัปดาห์นี้ไปเดินมอเตอร์โชว์อ่ะและเจอรถถูกใจโปรโมชั่นดีๆนะครับก็อาจจะได้มีช่วงจับจองในช่วงนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ช่วง Lucky Wheel กันแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาต่อกันนะฮะว่าคนเกิดวันที่เหลือนะครับจะมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาบ้างในทางดวงชะตานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูเคสสองเคสกันครับว่าสัปดาห์นี้ในช่วงวันนี้นะฮะมีท่านผู้ชมทางบ้านส่งคลิปวิดีโอมานะฮะว่าอยากจะให้แก้ไขปัญหาอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับกับช่วง Lucky Wheel ครับ
Lucky Wheel.
สวัสดีครับ ผมชื่อน้อยครับ ขับรถมอไซค์ทะเบียนรอเรือคอควายทอทหารสามห้าศูนย์ อยากให้หมอช่วยดูว่าทะเบียนนี้จะช่วยเรื่องความรักได้หรือเปล่าครับ
ครับผมภูมิพัฒนประเสริฐพลฮะเกิดวันพุธขับรถทะเบียนปปททงกไก่สองสองสองก็อยากจะขอเรียนอาจารย์ช่วยดูเรื่องเอ่อฐานะทางการเงินแล้วก็อนาคตนะครับ ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
Lucky Wheel.
ครับผมนะฮะจาก วี ที อาร์ ที่ส่งเข้ามานะครับของท่านแรกนะครับคุณน้อยนะฮะเป็นเกิดวันพฤหัสนะครับแล้วก็เลขทะเบียนก็คือรอเรือคอควายทอทหารสามห้าศูนย์นะฮะในตรงนี้เนี่ยคุณน้อยถามเรื่องของการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ให้ผูกในเรื่องของความรักถามว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับจริงๆจริงๆตรงนี้นะต้องบอกเลยว่ารถคันมอเตอร์ไซค์คันนี้เนี่ยไม่ค่อยเสริมเรื่องความรักเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้สอยเกี่ยวกับการงานและการศึกษาอะไรอย่างนี้เป็นหลักครับถ้าเกิดลักษณะของใช้เพื่อการงานหรือว่าได้เจอคนที่ถูกใจในเรื่องของทางงานเป็นพิเศษนะครับอันนี้โอกาสเป็นไปได้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าขับไปเฉียวเที่ยวอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปโฉบหญิงไม่มีทางครับโอกาสน้อยมากนะฮะอยากจะให้เป็นแบบถ้าเกิดในเรื่องของดวงตรงนี้เรียกว่าเป็นรักแบบสุขุมซะหน่อยนึงนะครับแต่ว่าก็เรียกว่าอาจจะมาช้าด้วยนะฮะแล้วระหว่างนี้ครับถ้าเกิดคิดว่านะครับจะเสริมดวงตรงส่วนของทะเบียนรถนี้อย่างไรให้ได้ความรักเข้ามาด้วยนะครับก็อยากจะให้เสริมง่ายๆครับมีเคล็ดลับง่ายๆเลยนะฮะคุณอาจจะต้องปิดในส่วนของตัวเลขนิดนึงนะครับปิดตัวเลขสามนะฮะโดยใช้ทองคำเปลวนะฮะแล้วก็มาปิดตัวเลขสามนี้ไว้แล้วก็แก้ครับใช้สติกเกอร์นะฮะตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์สีขาวก็ได้สีเหลืองก็ได้นะครับใช้สองสีนี้โทนนี้เป็นหลักนะฮะในการใส่เข้าไปแล้วก็จะเป็นเลขสองนะฮะที่จะใช้เข้าไปปิดแทนตัวเลขสามเราเชื่อครับว่าเมื่อปรับไปแล้วนะฮะความรักแล้วก็คนที่ดีๆเนี่ยจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วว่าอาจจะถูกใจกันหรือเปล่าหรือว่าเรื่องราวความรักจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ท่านต่อมาครับคุณภูมิพัฒน์นะฮะได้ส่งเลขทะเบียนมาเกิดวันพุธนะครับแล้วก็ตัวเลขทะเบียนเนี่ยถามว่าเรื่องของการงานแล้วก็ การใช้สอยอะไรจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับจริงๆแล้วตรงส่วนของคุณภูมิพัฒน์เองนะครับเรื่องของตัวทะเบียนตรงนี้เนี่ยจะเสริมเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นอุปถัมภ์นะฮะเสริมอุปถัมภ์นิยมค่อนข้างมากนะฮะเรียกว่าถ้าเกิดคุณทำงานในส่วนของการค้าขายเนี่ยค่อนข้างจะดีนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดทำในส่วนของอาจจะต้องมีลูกค้าประจำแล้วก็เป็นคนที่เป็นลักษณะผู้ใหญ่กว่าอะไรอย่างนี้นะฮะเข้ามาอุดหนุนประจำเนี่ยทำได้นะครับก็ตรงนี้อยากจะให้เน้นดีกว่านะครับเพราะว่าทะเบียนตัวนี้มันเสริมไปด้านนี้ด้านเดียวหากเป็นงานประจำนะครับก็อาจจะเป็นงานที่ เงินได้เรื่อยๆแต่ว่าไม่ขาดมือนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าสะสมได้เยอะไหมก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับก็มุ่งเน้นไปเรื่องกิจการกันแล้วกันนะครับก็ท่านใดครับที่ต้องการนะฮะในเรื่องของการรับฟังคำพยากรณ์นะครับสดๆกับผมครับสามารถส่งมาได้นะฮะส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่ แปด สอง เจ็ด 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 สอง นะครับพิมพ์ C แล้วก็เว้นวรรคนะฮะเลขทะเบียนของท่านพร้อมวันเดือนปีเกิดนะฮะระบุสักนิดนึงว่าเป็นวันอะไรนะครับแล้วก็ชื่อด้วยแล้วกันนะครับอ่าครับผม เอส เอ็ม เอส ครับที่เราจะตอบกันในช่วงนี้นะฮะมีอ่าชอช้างรอเรือสองเก้าสามหกนะฮะเมื่อกี้ไม่ทันแต่เกิดวันอะไรเอ่ยทีมงานเป็นวันพุธนะครับโอเคครับก็ท่านนั้นนะฮะเรื่องของตัวทะเบียนตัวนี้เองนะครับถามว่าช่วยเรื่องอะไรได้บ้างในช่วงนี้นะครับนี่ผมจะพยากรณ์ช่วงนี้ดีกว่านะช่วงนี้ครับตัวในส่วนของการใช้สอยรถคันนี้นะครับผมอยากจะให้ระมัดระวังเรื่องของการขับใกล้ๆน้ำหรือในช่วงที่ฝนตกนะฮะเพราะคุณมีเกณฑ์ครับว่าอาจจะในช่วงนี้ได้ทำให้เรื่องของการขับขี่เนี่ยมีปัญหาในเรื่องที่หนึ่งครับเรื่องของเวลาเรื่องที่สองก็คือจะมีเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆนะฮะหรือว่าการที่ผิดพลาดในส่วนของตัวคนที่คุณจะไปรับนะฮะตรงเป้าหมายนั่นเองนะครับแค่สองเรื่องนี้ครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยเรื่องของการงานและทุกๆอย่างค่อนข้างปกติดีนะฮะ ถ้าต่อมาครับส่งมาเป็นทะเบียน แปดห้าแปดเจ็ด นะฮะแล้วก็วันเสาร์นะครับคุณอุทัยนะฮะตัวเลขทะเบียนตัวนี้ครับต่อดวงคุณอุทัยเองในช่วงนี้เป็นพิเศษนะครับผมอยากจะให้ระวังเรื่องคนซะหน่อยคุณมีเกณฑ์ครับว่าจะเจอในเรื่องของศัตรูก็ดีนะฮะหรือว่าคนที่จะเข้ามาแข่งขันเรื่องการงานนะครับเป็นไปได้ถ้าเกิดช่วงนี้ถ้าจะใช้รถคันนี้ทำงานนะครับเลี่ยงเลี่ยงสักนิดหนึ่งนะฮะหรือว่าหรือว่าครับถ้าเกิดคุณจะต้องไปทำงานเนี่ยอยากจะให้ไปช่วงคนแรกๆของที่ทำงานนะครับเพื่อว่ามันจะเป็นในส่วนของเคล็ดนะฮะว่าเมื่อเราไปเอาทะเบียนนี้ไปผ่านพาหนะคนอื่นเนี่ยมันจะไม่เกิดในเรื่องเลวร้ายอะไรเข้ามานะครับโดยเฉพาะเรื่องของศัตรูที่จะมาแทงข้างหลังนะ นะฮะแล้วก็ท่านต่อมาครับ เอส เอ็ม เอส นี้ส่งมาว่าเป็นทะเบียนสองชกเชอสามเก้าสองแปดนะครับสีขาวเกิดวันเสาร์คุณดวงใจนะฮะก็ในส่วนของรถคันนี้ครับจริงๆแล้วถือว่าเป็น ผมเชื่อนะว่าเป็นเป็นรถที่ว่าน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในรถค่อนข้างระดับหนึ่งน่าจะเป็นส่วนของความเชื่อทางบ้านด้วยแล้วก็ความที่ว่ามีคนแนะนำว่าเอานู่นติดรถสิเอานี่ติดรถสินะฮะก็ทำให้แบบในรถอาจจะมีความรกระดับหนึ่งเลยทีเดียวก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันครับเพราะมันจะมีเกณฑ์ครับว่าจากการขับขี่ของคุณเองด้วยแล้วก็การ ทำจากตัวเลขทะเบียนนะฮะที่ส่งเสริมต่อดวงก็คือในเรื่องของการใช้เงินนะครับอาจจะมีใช้เกินตัวบ้างหรือว่าการลงทุนอะไรที่บางทีไม่ได้คำนวณไว้ล่วงหน้าบ้างนะฮะก็อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังแค่เรื่องเดียวนะครับเพราะจริงๆแล้วโดยรวมเนี่ยทะเบียนบอกว่าดวงคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่งขยันแต่ขาดแค่เรื่องการวางแผนหรือคนที่ช่วยดูแลตรงนี้ที่ดีเท่านั้นเองนะครับอันนี้ไม่เป็นไร นะฮะ ท่านต่อมา เอส เอ็ม เอส นี้ครับผม นาย ศึกฤทธิ์หรือคึกฤทธิ์อ๋อคึกฤทธิ์นะครับโอเคกอไก่ขอไข่แปดหกหกหกนะฮะเกิดวันจันทร์นะครับแล้วก็เป็นปีกุลเนาะก็จริงๆตัวรถคันนี้ครับจริงๆแล้วมันมีข้อดีเรื่องหนึ่งนะฮะเมื่อคุณใช้แล้วนะเมื่อคุณได้มาผมเชื่อว่าตั้งแต่คุณได้มาเนี่ยมีเกณฑ์เรื่องของรายได้นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่รายได้ประจำอย่างเดียวอาจจะเป็นงานเสริมหรือว่ารับจ็อบพิเศษอะไรพวกนี้นะฮะเป็นรายได้แนวกว้างค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าคุณมีข้อเสียเรื่องหนึ่งความรักนะฮะเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ได้รถนี้มาผมเชื่อแล้วว่ามีเรื่องของความรักซ้อนเกิดขึ้นหรือว่าการที่ว่าไปเจอ รักพี่เสียดายน้องอะไรเงี้ยเกิดขึ้นมานะครับก็ทำให้เป็นปัญหาสักนิดนึงแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องบริวารด้วยนะฮะก็อาจจะเป็นเรื่องของบุตรหลานก็ดีครับหรือว่าคนที่ทำงานเป็นลูกน้องก็ดีอาจจะมีปัญหาที่ว่าทำงานเราไม่ถูกใจไม่ถูกไม่ถึงเป้าหมายอะไรบ้างนะครับ ระมัดระวังสักหน่อยครับหรือถามว่าเรื่องการแก้ไขนะครับก็จริงๆไม่มีแก้ไขอะไรมากนะฮะอยากจะให้นำรถคันนี้ครับไปทำบุญเป็นประจำนะฮะอันนี้จะช่วยเสริมครับแล้วก็ช่วยผ่อนในเรื่องของอ่าข้อเสียนะครับของตัวรถให้กลายเป็นดีขึ้นมาได้นะฮะเราก็เน้นย้ำกันอีกสักทีแล้วกันนะครับว่าท่านใดครับที่ต้องการรับฟังคำพยากรณ์นะครับ ตามข้างล่างนี้เลยนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่แปดสอง เจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง นะฮะแล้วก็พิมพ์ C เว้นวรรคนะครับทะเบียนรถของท่านพร้อมทั้งวันเดือนปีเกิดนะฮะและชื่อแล้วก็สามารถครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะผ่านช่องทางเดียวกันนะครับพิมพ์ C แล้วเว้นวรรคข้อความนั่นเองนะฮะพูดคุยกันได้ครับก็จะได้เป็นในส่วนของทางผมเองก็จะได้รับฟังคำติชมจากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับเพื่อการพัฒนารายการด้วยเช่นกันนะครับท่านต่อมาครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาเป็นแปดเก้าเก้าเกิดวันอาทิตย์นะฮะก็ท่านนั้นครับเรื่องของทะเบียนตัวนี้ค่อนข้างดีมากนะฮะส่งเสริมเรื่องของโชคเรื่องการงานและความรักความเป็นดูจากผู้ใหญ่นะครับตัวรถคันนี้ผมอยากจะให้ติดสักนิดนึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเสริมมงคลให้กับดวงคุณเอง นะฮะอันนี้ง่ายๆครับท่านอาจจะหาเป็นสติกเกอร์หรือว่านะฮะเป็นรูปหล่อเล็กๆนะครับของเป็นพระบรมเป็นพระรูปทรงม้านะฮะก็ติดไว้สักนิดนึงนะฮะแต่ว่าครับถ้าเกิดเป็นเป็นลักษณะของพวกที่เป็นรูปพวกเชิงม้าศึกอย่างเช่นพระนเรศวรอะไรพวกนี้นะครับไม่แนะนำนะฮะต้องให้เป็น ปางที่เป็นพระที่ กษัตริย์นะฮะที่ทรงม้าอยู่อย่างสงบยืนสี่ขานั่นเองนะฮะเป็นม้ายืนสี่ขาห้ามยกขาเด็ดขาดนะ นะครับแล้วก็ท่านต่อมานะครับ เอส เอ็ม เอส เข้ามาว่า เป็นบอใบไม้ต่อเต่าหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกหกนะครับเกิดวันเสาร์คุณไมตรีนะฮะตัวรถเองเป็นบรอนซ์เงินด้วยนะฮะอย่างแรกเลยจริงๆตัวสีเองนะฮะค่อนข้างเสริมดวงเรื่องของการงานให้คุณอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวทะเบียนด้วยนะครับตัวทะเบียนเนี่ยจะเสริมพิเศษในเรื่องของความรักนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือเรื่องของโอกาสการงานนะครับถ้าเกิดช่วงนี้ครับคุณมีเรื่องของการเสนองานนะครับการที่จะต้องขายงานให้ลูกค้านะครับเด่นดีเป็นพิเศษมากๆเลยนะฮะแล้วก็เสริมอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของงานราชการด้วยนะครับถ้าเกิดคุณมีการทำงานแล้วก็ต้องผูกกับราชการหรือองค์กรใหญ่ๆนะครับก็อันนี้ผมแนะนำว่าคุณสามารถทำได้แล้วก็ไปได้ดีด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเลือกใช้สอยนะฮะพาหนะแล้วก็เพื่อเสริมดวงงานคุณด้วยนะฮะก็อันนี้ลองปรับใช้ดูได้ครับ ท่านต่อมาครับ เอส เอ็ม เอส มาว่าเป็นทะเบียนถอถุงรอจุฬาหนึ่งศูนย์แปดศูนย์รถสีดำนะครับเกิดวันจันทร์นะฮะถามว่าคันนี้จะดีไหมนะครับจริงๆแล้วผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะถ้าเกิดกำลังกำลังดูว่าเป็นรถที่เราจะซื้อต่อหรืออะไรก็ตามนะครับผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าอย่างแรกครับตัวเลขทะเบียนนี้เนี่ยมันจะเสริมเฉพาะคนที่มีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างสูงระดับหนึ่งแล้วหากคุณเป็นคนที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆนะฮะทำงานได้ยังไม่ถึงสิบปีนะครับในสายงานในสายงานเดิมนะครับมันจะทำให้เรื่องของการติดต่อกับผู้ใหญ่หรือว่าการได้ความรักความเอ็นดูจากผู้ใหญ่เนี่ยน้อยมากๆนะครับแล้วมีโอกาสว่าจะต้องเปลี่ยนงานด้วยเช่นกันถ้าเกิดใช้รถคันนี้นะฮะก็ระมัดระวังในเรื่องการขับขี่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ไม่ใช้คันนี้จะดีที่สุดนะฮะก็อันนี้ก็ลองปรับใช้ดูได้ครับถ้าเกิดมีช้อยส์อื่นที่ดีกว่าก็ลองส่งมาได้นะครับแล้วก็ส่วนท่านใดนะฮะที่ส่งกันเข้ามาแล้วแล้วผมอ่านไม่ทันนะครับก็สามารถส่งมาใหม่ได้ครับนะฮะที่ช่องทางเดิมเลยนะฮะแล้วก็พูดคุยกันได้ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับมีส่งกันมาเพิ่มเรื่อยๆนะฮะเป็น ทะเบียนวอแหวนพอพานต่อเต่า สามหกเก้านะครับเกิดวันพฤหัสคุณสุนทรนะฮะตัวทะเบียนตัวนี้ครับจริงๆต้องบอกของคุณสุนทรก่อนว่าจริงๆแล้วเรื่องการขับขี่ของคุณเองเนี่ยจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะกับตัวทะเบียนนี้เพราะว่าอาจจะในเรื่องของการขับขี่ด้วยก็ดีหรือว่าตัวใจคุณเองด้วยก็ดีเป็นคนที่ค่อนข้างขับรถเนี่ยใจร้อนซึ่งค่อนข้างจะเชื่อว่าจะตรงกันข้ามกับบุคลิกภาพคุณโดยปกติที่เป็นคนนิ่งนะในพื้นดวงนะครับแล้วก็เมื่อขับตัวรถคันนี้แล้วเนี่ยถึงตัวคุณเองขับช้าแล้วนะอาจจะมีโอกาสที่ว่าคนเข้ามาเฉี่ยวชนได้เป็นไปได้ครับแต่รถตัวนี้เนี่ยอยากจะให้เป็นลักษณะของบริวารของคุณนะครับหรือว่าลูกหลานเนี่ยใช้สอยดีกว่านะฮะเพราะว่าจริงๆดวงคุณเมื่อผูกกับดวงของตัวรถทะเบียนนี้แล้วเนี่ยเรียกว่าการขับขี่แล้วมันเหมือนตีกันเองนะฮะต่างคนต่างอยากเป็นนายนั่นเองนะครับในทางศาสตร์นะฮะก็แต่ตรงนี้ก็ถ้าเกิดการแก้ไขนะครับง่ายๆครับก็อยากจะให้คุณติดเป็นพระเกจินะฮะอาจจะเป็นพระเกจิที่คุณบูชาอยู่แล้วที่บ้านนะครับหรือว่าเป็นเหรียญที่คุณห้อยไว้ประจำหรือว่ามีเก็บไว้ในหิ้งเนาะก็เอามาวางในรถแทนนะครับในโซนของหน้าคนขับนะฮะซึ่งเป็นตัวคุณเองขับนะครับอันนี้จะช่วยครับในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ทางความสบายทางด้านจิตใจเข้ามาด้วยนะฮะก็อันนี้ก็เป็นปรับเคล็ดลับไปลองใช้ดูก็แล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้เสริมเรื่องความ ชีวิตประจำวันแต่อาจจะเสริมเรื่องจิตใจในการขับรถได้อย่างดีขึ้นนะครับ โอเคนะฮะก็เดี๋ยวเราจะพักเบรกนี้กันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะเข้าสู่ช่วง Auto Messing นะครับเป็นช่วงที่ว่าจะมีส่วนของเคล็ดลับแล้วก็ความรู้แปลกๆเข้ามานะฮะโดยที่เราทิ้งท้ายไว้จากเมื่อวานนะฮะว่าเป็นเรื่องของวัตถุมงคลประจำยานยนต์นะฮะ อันห้าอันดับต้นๆของคนไทยเราที่มีติดไว้นะครับเราไปกันแล้วสามอันดับเหลืออีกสองอันดับที่จะมาติดตามกันว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะแล้วเดี๋ยวก็มาติดตามชมกันต่อได้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนแล้วกันนะครับ
The lucky number.